สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่นิกนะครับเดินทางมาจากจังหวัดใดพี่บอกมานะ
สวัสดีครับพี่ มาแต่ชัยภูมิครับ
ชัยภูมินะครับพี่น้องมาฮอดโชว์รูมผมนี่มายากว่าพี่โชว์รูม
แมนครับชัยภูมิ บ่อติดถนนใหญ่เลยติดถนนใหญ่เลยครับบ่ไกล
นะครับ ครับผม ถนนพหลโยธินขาเขานะครับตรงขามโลตัสนวนครแล้วก็บิ๊กซี่นะพี่น้องเด้อผู้ใดที่เดินทางอยากเดินทางมาเบิ่งรถตัวจริงแล้วก็อยากมาเห็นผมนะครับอยากมาเขามาคุยรายละเอียดนะครับมื้อนี้นะครับส่งมอบไทรทันแอดลีดตัวท็อปสุดเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ท็อปเกิน4ล้อเกียร์ออโต้นะพี่น้องแอดลีดสีส้มแต่งล่อๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสิสอบถามพี่นิกก่อนว่า เห็นผมจากช่องทางไหนพี่
อ๋อพอดีผมเห็นจาก Facebook ครับแล้วก็ช่องทางในเพจนั่นแหละเนาะเป็น Facebook เนาะวันนี้เบิ้งนะครับรีวิวนะครับลูกค้าก่อนหน้านี้ก็ว่ารับรถไปจัดแต่งเต็มนะครับแล้วก็บ่บวกเพิ่มเนาะ
ครับผม ครับพี่ ครับพี่
ในราคาที่เขาคุยกันก็ตกลงกันโอเค
ครับผม
นะครับส่วนคุณภาพรถนะครับที่ผมได้มาเบิ้งน้องแต่เมื่อแรกอะมีรถให้เบิ้งหลายนะครับ
ครับพี่ครับ
มีให้เบิ้งหลายรุ่นเนาะเขาอยากได้เบิ้งสีใดมีสีใดมีให้เลือกเบิด
ครับพี่ครับ
เนาะแล้วก็รวมถึง พอเห็นตัวจริงนี่ก็โอเคเลยแหละนะครับสำหรับคุณภาพนะครับ
ครับผม <laughs> นะครับก็เห็นพี่นิกนะครับเป็นติดตามมาโดนมาไหนพี่ติดตามมา
ผม ถามอยู่ประมาณ3 เดือน
ครับผม
แล้วว่ามาไททันมานี่ก็อยู่ประมาณสัก2-3 ปีแล้วแหละค่อยๆเก็บเงินนะครับ
อ๋อ ก็เลยตัดสินใจได้เนาะครับเนาะ
แมนครับแมนแมนแมน
บวกกับการตกแต่งมันลงตัวเนาะก็เลยตัดสินใจง่ายขึ้นเนาะ
แมน ครับผม
นี่ครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้นใน สำหรับคนที่มักการแต่งรถเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกนะครับ
ครับผม
เดินทางมาตั้งแต่ตอนจองแล้วเนาะพี่เนาะตอนจองก็ขึ้นมาหาผมเองนะครับสุดยอดนี่ดี
แมนแมน อยากมาเบิ่งของแท้
ครับผมนะครับก็ต้องขอบคุณพี่นิกเราก็สิสอบถามเรื่องไฟแนนซ์นะพี่
อืม
จัดไฟแนนซ์ยุ่งยากปะ
ไปนั่นสะดวกครับเพราะว่าเพิ่นไปจดทอดในฮอดบ้านเลย
เพิ่นไปหาอยู่บ้านเลยเนาะ
หาฮอดบ้านเลยก็บ่มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มเขาก็แค่สอบถามรายละเอียดกันบ่มีปัญหาอหย่างครับ
อ๋อ ครับผม ครับ ครับผม
ง่ายดีครับ
โอเคครับพี่นี่แหละครับการันตีจากพี่นิกอีกเสียงหนึ่งนะครับมาแต่งได้ถือใจอีหลีนะพี่น้องมื้อนี้ต้องขอบคุณพี่นิกและก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่ขอบคุณครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวมาเบิ้งรถต่อเดี๋ยว ผมมาเรื่องเบิ้งรถต่อกันนะครับ ด้านหน้านะนี่ครับที่เขาเห็นอยู่นี่ครับที่แต่งเพิ่มก็จะมีไททันสปอร์ตนะครับพวกนี้เขาเห็นดำมาอยู่แล้วนะครับ
จัดไหม เอาคัดไว้ละ
ตัวนี้ดำอยู่แล้ว
เสียโชค
ขอบไฟหน้าดำเงาขอบไฟตันหมอกตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะ
นี่
ครับแบบนี้ คิวรอดำเงามีหมุดนะครับ6 นิ้ว นะครับ แล้วก็ บวกกับล้อแม็กยางมอนเตอร์18แบบนี้ครับ เข้ากับทุกรุ่นเลยครับล้อแม็กรุ่นนี้ครับนี่ครับ ใส่ไอ้ใส่เบาล่องมือเข้าไปเล่าหลังคาให้นะพี่น้องนะครับเห็นได้ สวยๆ ทั้งท้ายก็จะมีขอบไฟท้ายพี่น้องมาเบิ่ง ขอบไฟท้ายมาเบิ่งท้าย นี่ครับท้ายเดิมๆเขามาแบบดำอยู่แล้วนะครับดำมีเซ็นเซอร์นะครับดำ ใส่แค่ตัวนี้เข้าไปนะครับถ่าย4x4 นะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะสีส้ม นี่พี่น้อง เบาะไฟฟ้าสีส้มเนี่ยครับปุ่มสตาร์ทมีระบบล็อกความเร็วเตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับ ระบบเตือนจุดอับสายตามีให้เบิดนะครับหน้าจอรุ่นใหม่แอร์ออโต้นะครับแยกซ้ายขวาพร้อมนะครับมีเน่นำทางมี Apple CarPlay นะครับผม โอ้คันนี้ครบอีหลีครับพี่น้องครับมีพัดลมเพดานนะฮะ สุดยอดเลยครับ โอเค เป็นไงครับพี่น้องสำหรับรถไททันแต่งนะบ่จำเป็นต้องตัวท็อปสุดนะครับเริ่มต้นตั้งแต่801,000นะครับพี่น้องเขาแต่งให้ได้แบบนี้เบิดนะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่สนใจก็สอบถามเข้ามานะครับโทรหรือทักในข้อความเลยนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะผมสวัสดีครับ